สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกแต่ละนอยแต่ละรอบ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านพิจารณามัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตฮานอยอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะสังเกตไปในแนวทางไหนนะคะทุกท่านคะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเราไปดูวันที่2ก่อนนะคะทุกคนพี่น้องกะถ้าเข้ามาตั้งแต่แรกๆก็มาเริ่มสังเกตไปด้วยกันก็ได้นะคะทุกคน สำหรับวันที่2นะคะนอยเฉพาะกิจจะให้เด่นดู1และ0นะคะ FC ขามา2 4 0 6 7เนาะค่ะ เด่นแยกมา0มัดรวมมา7คู่มัดรวมมา7นะคะทุกคน6 7พี่น้องมือนี้คู่มัดรวมแตกนะคะทุกคนคะ เลขเด่นประจำวัน7เริ่มมาแล้วมัดรวมก็เริ่มมานะคะทุกคนสังเกตไปน้ำกันพี่น้องตัวใดสิไลนะคะทุกคน นอยกระชาติให้4และ3มา5 4 0 8 8 4 0มาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกท่านเด่นแยกมา4มัดรวม8มา2เด้งวันนี้ นอยนี้เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะมา88เนาะพี่น้อง ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมา88แต่ว่าไม่มาเลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะ มา88พี่น้องนอยพิเศษให้4และ3นอยนี้หลุดมา6 7 0 1 7พี่น้องค่ะ มัดรวม7มา2เด้งนะคะทุกคนวันนี้มัดรวมไหลได้พี่น้องใจว่า หน่วยปกติจะให้4และ3มา6 6 2 4 7นะคะเด่นมา4พี่น้อง เข้าคู่ตัวเจาะมัดรวมอีก1คู่นะคะ4 7 7 4 6 2 2 6พี่น้องคะ เลขเด่นประจำวันมาทั้ง2และ7หน่วยนี้นะคะหน่วย VIP ใจให้9และ8มา4 2 5 1 8พี่น้อง8มานะคะทุกคนหน่วยสุดท้ายเนาะค่ะคู่ด้านบนมา2 5 5 2นะคะ FC ขามัดรวมก็มา8นะคะวันนี้ก็ ใครตามเลขเด่นประจำวันก็น่าจะได้ใครตามมัดรวมก็น่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ถูกแนวทางนะคะทุกคนใครตามเลขเด่นประจำใครตามเด่นแยกก็ น่าจะได้เนาะค่ะทุกคนมันก็มีมือเขามือลุดพี่น้องบางมือก็ลุดหัวซักคือกันพี่น้องคะลุดเบิดทุกน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไปลุ้นต่อเนาะพี่น้องเนาะ FC เองอยากให้เข้าทุกวันนะคะทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ สำหรับวันที่3จากที่ ใจคำนวณวันนี้ใจเอาวันที่2มานะคะทุกคน4ตัวบนนอยปกติ3662นอยพิเศษ2670นอย VIP 4725เอามาบวกกันพี่น้อง3บวก6บวก6บวก2บวก2บวก6บวก7บวก7บวก4บวก2บวก5ได้50 50ลบ1เหลือ49บวก1ได้51คู่49คือคู่ผลลบ1คู่51คือคู่ผลบวก1ที่ใจจะเอา3คู่นี้มาหาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมคู่50ไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะทุกคนคู่50คือคู่ผลรวมพี่น้องคะคู่มัดรวมสิมีต่างหากคอยเบิ่งท้ายคลิปว่าพี่น้องสิมักบ่ เนาะค่ะ วันนี้ใครอยากได้3ตัว491ถึง499 501ถึง509 511ถึง519เมื่อวานนี้เดี๋ยวใจดูก่อนนะคะว่า3ตัวเข้าไหมมาหน่อยสุดท้ายเนาะค่ะ5 4 2 4 2 5เนาะค่ะทุกคน มาดูค่ะทุกคนค่ะใจจะเอา3ตัวนี้มาจับ2ตัวนะคะก็คือ901ตัวท้ายนั่นเองนะคะ ถึง9นะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ91ถึง99ใจมาก92 95 97 98นะคะ FC ค่ะ01ถึง09ใจมาก01 03 06 08 09นะคะ11ถึง19 12 13 14 18 19นะคะ FC ค่ะทีนี้มาดูค่ะทุกคนมาดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะนะคะ FC ห้ามเอาทุกคู่นะคะสำหรับคู่ด้านบนเนาะพี่น้องห้ามเอาทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อตัวเลข มันหลายตัวเอาบ่ไหวดอกค่ะนอยเฉพาะกิจนะคะอยู่เด่นวันนี้อยู่ที่5และ4นะคะทุกคน1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่นะคะถ้าชอบ นอยกระชาติ8และ7นอยพิเศษ2และ1นอยปกติ3และ2นอย VIP 0และ9นะคะ FC ขา ทีนี้มาดูตัวเด่นค่ะ นอยเฉพาะกิจ5และ4นะคะตัวเจาะวันนี้เลขไม่ซ้ำกันนะคะทุกคนเลขบ่เบิ้ลพี่น้องวันนี้5กับ4นะคะเป็น94 04 14 95 05 15นี่คือคู่ตัวเจาะของนอยเฉพาะกิจนอยกระชาติ8และ7 97 07 17 98 08 18นอยพิเศษ2และ1 91 01 11 92 02 12นอยปกติ3และ2 92 02 12 93 03 13นอย VIP 0และ9มี99 09 19นะคะ FC ขาส่วน ส่วน0ประจำวันอังคาร FC ฟังดีๆนะคะ ใจจะบอก2รอบ แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยก็คือ 03 30 08 80 02 20 04 40 06 60 อีกครั้งค่ะ FC ค่ะ 03 30 02 20 04 40 06 60 08 80 0ที่ใจบอกข้างต้นเมื่อกี้นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันถ้า FC ชอบเนาะค่ะ สำหรับเลข มัดรวมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันนี้อยู่ได้ที่เลข7และเลข9เรามาดูคู่มัดรวมกันค่ะ FC ค่ะมีคู่ไหนบ้างมี 97 07 17 99 09 19 นะคะชอบหรือไม่ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะทีนี้ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะแต่ก่อนที่จะจับให้ FC ดูน้อยแรกน้อย2ก่อนว่าคู่เด่นแยกกับมัดรวมไหลหรือไม่ถ้าไหลค่อยจับตามนะคะทุกคนตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ5และ4มัดรวม7และ9 5 4 4 5 5 7 7 5 5 9 9 5 4 5 5 4 4 7 7 4 4 9 9 4อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านขาก็ สังเกตดูดีๆนะ FC ขาด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะแอดมินเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะบางวันก็จับเข้าบางวันก็จับหลุดเนาะพี่น้องเข้าใจเล่นไม่เป็นนะคะทุกคน ใจบอก FC ได้อย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะบ่มีดวงพี่น้อง บ่มีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะทุกคน มีดวงในการทำงานนะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่3กับ8นะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3 3กับ8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เรามาดูกันค่ะ FC ค่ะ ตัวเด่น สังเกตนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจกาชาดนอยพิเศษให้ FC สังเกตดูว่าวันนี้เด่นแยกเข้าหรือไม่ นะคะถ้าไม่เข้าเลยให้พี่น้อง สังเกตดูว่ามัดรวมไหลหรือเปล่าเลขเด่นประจำวันไหลหรือเปล่านะคะ เลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามมัดรวมนะคะ FC ค่ะแต่ว่า ถ้าไม่หลุดถ้าไม่เข้าเลยทั้งเด่นแยกทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมนะคะ นอยปกติกับนอย VIP ใจอยากให้หยุดนะคะทุกคนวันต่อมาท่านค่อยมาตามใหม่ ถ้า3นอยนี้ไม่เข้าเลยนะคะทุกคนไม่เข้าทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกท่านขาโอกาสที่จะเข้านั้นมันน้อยมากนะคะทุกคนก็ สังเกตเอาพี่น้องขาใจก็เป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเด่นแยกเข้านะคะทุกคนทั้ง3นอยมาเลยก็มีสิทธิ์เข้านะคะทุกคนนอยปกติกับนอย VIP ก็สิทธิ์เข้านั้นจะเยอะนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่3ธันวาคม 67 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้แอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะ ชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้ากันทุกๆคู่นะคะ ทุกท่านสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ